เราแคบรองแคบครับพี่สมรัก
บท
ว่างคนไม่กลับหมด
เก็บโรงเก็บครับคนไม่กลับหมด
ปฏิบัติตามบทไปตามกฎเวลา
ปฏิบัติแล้วไปตามกฎเวลา
มาลูกซอยมวนไว้คืนนี้แม่เอ่ยมันร้อยใจนักหนา
ซอยมวนไว้มันร้อยใจนักหนา
เพราะจิตเจตเมตตามันดายังรอ
เมตตาโนมารดายังรอ
ซึ่งว่าไม่รำไรปีและปีสมรัก แต่ยังอยู่ดีอยู่ล้อ
หลายปียังอยู่ดีอยู่ลอ
มึงไม่ต้องมาโยน้องบ่าว พี่ก็เห็นความจริง
อ่อนนาน
ไม่
แล้ว
เลย
ต้องย่อแล้วพี่ก็เห็นความจริง
แหละ
แม่ก็กวังจับโดนกาเปรียบเสมือนมนต์สิง
สับโดนแล้วเปรียบเสมือนมนต์สิง
คืนนี้ร้อยจริงชาวอย่างเยอะๆอดชายยิ่งเขายอมรับ
อร่อยจริงใจยิ่งยอมรับ
เพราะพี่มีปัญญาเป็นราชานักครับน้อง
ปัญญาเป็นราชานักครับ
พี่ประดิษฐ์ประดับน้องคอยประกับประกอง
ประดิษฐ์ประดับโนประกับประคอง
พุ่งชนเขารักคลายปีสมรัก ไม่เป็นไหวผ้าซอง
โอว่ารักใครไม่เป็นไว้ป้าซอง
ถ้าเล่นแล้วไม่บัดพลองเล่นแล้วไม่บกพลองพี่น้องก็โกงใจ
ไม่บกพร่องพี่น้องเขาคล้องใจ
ตาข้าวหน้าข้าวตาคงได้ข้าวกันมาไหม
ข้าวหน้าข้าวตาได้ข้าวมาไหม
มันนกเพลาลาดเลยคืนนี้ต้องไปไกล
โอ้น้าน้องน้าน้องคืนนี้ต้องใครครา
ลาชาวย่างเย้ยก็โทษแม่ ยังโกงใจ นักหนา
อย่างเย้ยยังคงใจนักหนา
ทาซาลาและแม่เยือน ฉันโนรามารำ
ทาซาลาโนรามาร
แม่ช่วยชูยกยังไงซ้ำเราตกต่ำ
ำจูยกยังไงซ้ำเราตกต่ำ
เราเล่นไงคมคำโนมนำโบราณ
คมคำนะนมนำโบราณ
แล้วสำหรับคืนนี้เมชอบสามคนถือว่าโซปานบ่าว
แล้วว่าน้องเอ๋ยแม่จบซ้ำเราก็สอบปาน
มาตรฐานนี่ในการไรรำ
มาตราต้านในการไรรำ
ไม่เสื่อมซ้ำทำแท้ก็มาแล้วว่าคำ
ไม่เสื่อมซ้ำทำแท้ก็มาแล้วคำ
ก็เลสามนักรำเราประจำทีมงาน
นักอารมเราประจำทีมง
เรา
เราต้องทำไงช่วยมารวมด้วยบรรานดูเน
าน ทำให้สวยมารวมด้วยบรรณาน
ได้รวมประ จัดการแล้วฉันก็ได้ผ่านมา
จัดการจัดการฉันก็ได้ป้านมา
สามเราใจมุตโตมายืนโชว์
มุตโตนะน้องมาโจโว
ไม่ได้โดยราคาตอนนี้น้องถึงดึกมาเลย
ไม่ได้โดยราคาถึงดึกมาเรื่อย
ไม่ต้องกลับกามาต้องกลับกามาตาเล่นไม่ซาเลยน้องนะ
ๆแม่ต้องกลับขามาตาเล่นไม่ซาเลย
แต่ซาแลทุกใจเพราะแม่ยังไม่กลับ
ทุกใจเพราะแม่ยังไม่กลับ
แม่เอ้ยอย่าเศร้าโศกย้อยโพกให้เรียดปั๊บ
เจ้าโซงแล้วย้อยโพงให้เรียดปั๊บ
แต่ตอนนี้แม่ครับสมควรกับเวลาแล้วเละ
แม่กลับแม่กลับสมควรเวลา
ลูกสมรักต้องไปสมรักต้องไปแต่ของใจแม่นะ
สมรักต้องไปแต่ของใจแม่นา
มีโอกาสวันหน้าคอยมาคอยไป
วันนาโดคอยมาคอยไป
ร้อยกว่ากิโลเราคอยโรมาไหม
ไล่กิโล คอยโรมาไหม
แต่ถ้าคิดถึงกองใจอย่างเย้ยก็มา
กองใจแต่อย่างย้อยก็มา
แม่คอยสั่งมานานถ้าอยากแลสมรักผมคอยผ่านมา
สั่งบ้านนั้นแล้วผมคอยป้านมา
ตอนนี้เวลามันพาให้ดึก
เวลา มันพาให้ดึก
เราเหมือนปากกาเล่มงามยังติดตามน้ำมึก
ปากกาแลมงามเต็มไปด้วยหน้ามึก
แต่ตอนนี้ยังถึกแต่ว่าดึกเต็มที
ยังคึกยังคึกแต่ว่านึกเต็มท
มาคว้ากแรกงักซ้อนกันในดานกลอนส
ี ออกมากีระกักซ้อนแล้วโนในด้านกลอนส
พี่น้อีงชาวยางไงก็ยังใจดีหน้าเวทีไล่คนยืนชนนะ
หน้าเวทีไล่โกนแล้วยืนส้นหน้าเวทีไล่โกนแล้วยืนส้นหน้า
ลูกเหมือนเรือมาลำน้อยที่คอยลงบางแต่ป่านนี้ก็ต้องรางอ้างก่อนนะ
แล้วป่านนี้ก็ต้องร่างแล้วห้างก่อนหน้าแล้วป่านนี้ก็ต้องร่างห้างก่อนหน้า
แต่พี่น้องทุกใจก็ยังมีใครคลาแลโจโนรานะกันพรางพราง
โอเลโจโนราโดกันพลางพลางแล้วเลโจโนรากันพลางพลาง
ลูกสมรักลาไปใจยังคงนะเมนะ บอกพี่น้อง บอกพี่น้องมุนอันไม่ทันสาวา
น้องอุนานไม่ทันสว่างบอกพี่น้องให้อุนานไม่ทันสว่าง
แม่เออจมกันในเพลินพี่สมรักเออเดี๋ยวเราเดินทางแล้วนะ
มันเลวบ่าว
ไม่ กะไม่มุงปะตาลุงรุงหรือนี้
ไม่มุงปะตะลุงรุงหรือดีไม่มุงปะตะลุงรุงหรือด
มันีไม่ดึกมากเท่าใดแม่ ของใจหนักหน้ามาลาวกล่าวหน้าแม่ยานายนี้
ออกมาแล้วกล่าวนะแม่อย่าได้ นี่มาแล้วคราวหน้าแม่อย่านายนี
เพราะถือว่าชะโลกแล้วนะยังโชคดีน้องผีทางไล่เขามีไหววาง
่ และน้องพี่ทั้งหลายก็ไม่ไหววางโดนน้องพี่ทั้งหลายไม่ไหววาง
แล้วนี่ตั้งตับตั้งกลองใจไม้ละออดกะข้องของเราถึงรำวันเกยเข้ากับเราไม่ติดร่าง
รำวันเคยเข้าเราไม่ติดร่างรำวันเคยเข้าเราไม่ติดร่าง
แต่เขามีภาระสมัยนี้น้องบ่าว แม่เอวบางน้องนะ หน้าที่มากไล่ได้มีมา
หน้าที่มากเลยแล้วได้มีมาโดนหน้าที่มากเลยได้มีมา
ต้องทำมากินเพราะราคาของรับรองตอนนี้แกมันจัดเก่งชี้แจงบอกเมที่แล้ว
จีแจ้งบอกแม่ที่แล้วจีแจ้งบอกแม่ที่แล้ว
ตั้งกามันกาหมดการถแรพี่นะ
ข้าวน้ำจำปลาไม่ใบเจย
ออกข้าวน้ำจำปลาน้ำไม่บายเจยออกข้าวน้ำจำปลาไม่บายเจย
น่าเดือดร้อนทุกคนน่าถุงงนแหงข้าวของมันแพงไม่ตองแรงเอ่ยเลย
ข้าวกองกันมันแพงไม่ผักแรงเลยแล้วข้าวกองกันมันแพงไม่แรงเลย
ลูกสมรักโนราขอโทษของอาภัยนะเมนะ โอ้นอนละไม่เม เอวนอนละไม่อะ เฮ้ยไปนอนไปบักโป้น นอนในบักโป้นในบ่ายใจตั้งแต่เจ้าได้ต่ำนู่ต่ำนี่เหลารับบานตัวเดียวซึ่งเราลืมปลอมๆต้องก่อยมารับอุ่นล่างเหลา ไม่แล้วเอ้ไม่ใช่ปลื้อคือตีว่าไม่ใหญ่ยิกเมเลยห่วงทุกขภาพ
ตึงๆนะโอ้นอนไหม
โอ้นอน แต่ว่าทุกขภาพเมกัน เฮ้ยแล้วไม่รู้ กูลืมแล้วด้วยแล้ว เอาว่าโตแต่กูลืมเร็วว่ารักกรรมกูลืมแต่วันแล้ว
ก็เราไม่เรียมรางไม่ยังเอเพราะเอลพอเอลเมนี่ไปไหน
แล้วเอลปอเอลแม่ก็ไม่ไปไหนเอลปอเอลแม่ไม่ไปไหน
ไม่ใจจะหยิกจะลายให้แม่ไม่บายใจนะแม่นะ
ครับ
ห่วงใหญ่สุขภาพกลับทุกคน
ห่วงใหญ่สุขภาพครับทุกคนห่วงใยสุขภาพครับทุกคน
ไปเถิดแม่ที่รักไปปักไปโพ้นคอยควังคำโกลนกันอีโอน
แล้วคอยฟังคำกรอนกันอีกคนคอยมาฟังคำกลอนกันอีกคน
เราคอยมาโชว์ความงามพี่สำหรับไปตั้งสามคนพี่นะ
มันแล้วน้องเออ
ว่าเก็บพ้นกลอนก้าวแม่ก้าวใจ
ฝากเหตุผลกรอนกล่าวแล้วแม่ก้าวใจฝากเหตุผลกรอนกล่าวแม่ก้าวใจ
ถ้าผู้เขามีนแม่วัดอย่างไงเออดินมีหญ้าลูกสมรักโนราก็คอยมาเมย
ลูกสมรักโนราคอยมาไหมลูกสมรักโนราคอย มาไหม
เอาเก้าอี้มาทับทับหน้าแม่กลับไปโอกาสไม่วันหน้าค่อยเข้ามาเยือน
โอกาสไม่วันหน้าได้ก้าวมาเยือนโอกาสไม่วันหน้าก้าวมาเย
ตันืซ้ำโรโนรา
อน
เปียกก็มาปราศัยเราจะทำอย่างไรเหมือนเคยเต
เราจะทำอย่างไรแล้วเหมือนเคยเตือนนะน้องนะน้องเหมือนเคยเตื
ือน
โปรเมยังเยเซเข้ามาเคเรือนช่วยเตือนความรักสามัคคี
อน ช่วยเตือนความรักแล้วสามัคคีช่วยเตือนความรักสามัคค
ผมีลาเมที่รักให้ไปปักไปโพ้นคอยควังคำโกลนอักษรสี
แล้วคอยฟังคำกลอนอักษรสีคอยมาฟังคำกลอนอักษรส
โอ้อย่าเจ็บอย่าคายให้เมได้โจกดี
ี
มันแล้วพี่เอ
อย่าเคย
เมได้โจกดีรับพรสีไปทุกคนทุกคน
โอ้อย่าเจ็บอย่ากายนะไงโชคดีรับพรสีทุกคนทุกคน
จะไว้พรพ่อแม่ก็ไม่หยาบ
นะน้อง
เห็นแล้วไม่อยาก
ก็ไม่หยาบไม่รับสาบและลาพ้นลาพ้น
เอาไว้พรพ่อแม่นั้นไม่ไงยับไม่มีลาบไม่มีปนมีปน
ให้สุขกาสุขีให้โชคดีทุกคน
ทุกกาทุก
ทุกกี
โชคดีทุกคนมีให้พ้นมงคลชัยคนชัย
ที และโดทุกกี้น้องทุกคนมีลาพ้นมงคลใจคนใจ
ชมรักนายจากไปคราวนี้
ว่านายใหญ่
นาย
จากไปคราวนี้ทุกลอตเตอรี่ปีโอนปีโอน
นะน้องนะน้องอย่าไปกล่าวนี้บอกวันที่ปีโอนปีโอน
ไม่อย่าเนื้ออย่าเน็บอย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเหนื่อยอย่าแนบ
อย่าแนบอย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเจ็บอย่าจนบอกทุกคนก็ปลอดภัยปลอดภัย
และโดนะน้องอย่าเจ็บอย่าจนให้ทุกคนปลอดภัยปลอดภัย
ล่วงพอตัวโดยที่วัดจางไอ้
โล่ล่วงพอตัว
พอตัว
วัดจางไอ้พอทันคลายซาดผ่อนไส้ผ่อนไส้บ่าว
และโดพอตัวที่วัดจางไอ้พอทันใครได้พรใจพรใจ
โดลาในกลองเจ้าตองลาไป
ลาในกลอง
ลานายกลอง
เจ้าตองลาไปว่าปลาไส้ในบทในบท
นะน้อง คือปลาใจไปไหนบดไหนบด
ในบทผ้าทีที่เราปลาไส้
ว่าพาที
ปาตี
ที่เราปลาไส้ลาบิดไม่ในไล่ซอดไล่ซอดพี่นะ
และโดปาตีที่เราปลาใจลามิดลาไม่ไล่รถไล่รถ
ได้เวลาการทำงาน น้องบ่าวงดดันบทแล้วว่ากลอนสดได้เวลา แล้วส่งมารดาไปทุกคน เล่นกลอนสดได้เวลา แล้วส่งมารดาไปเกีย กันทุกคน โอ้เลยครับสำหรับในรอบคืนนี้นะครับผมปากห้องโคเราได้กันเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาด ตรงไหนทางท่านผู้เราต้องขออภัยท่านผู้ชมนะถ้ามีความดีความดีเอาไว้นะครับ กับ ท่านหัววัด พี่หลวงตางของเราถึงกา เราต้องขอบคุณไปถึงพ่อครัวแม่ครัวทำกับข้าวกับปลาผู้ที่ต้อนรับทีมงานทุกๆคนเลยตากลองและกับพี่น้องเจ้าอย่างใหญ่ที่น่ารัก
ครับ
สำหรับคืนนี้ก็ลาไปก่อนโอกาสหน้าฟ้าให้มีโอกาสคอยพบกันลาวน้องนะลาบยอดสั้นๆสุขเป็นของฐานโอกาสหน้าฟ้าไหมคอยพบกันสำหรับเราคนคืนนี้ก็กล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ